ดึงออกไปฝันดึงออกไป เข้าตายนิวไหวไหมลูก ไม่หรอกยังไม่เข้าหรอกลงไปทางนู้น
อ๋อสวัสดีครับวันนี้ป่าพาพี่นัทกับน้องเดียมาเที่ยวที่ครัวเม็ดทรายข้างในเป็นไงภาพยนตร์กันเลย โอ้วันนี้คนโล่ง ไปหาโต๊ะเลยน้องนิว วันนี้คนค่อนข้างจะน้อยนะครับปกติคนจะเยอะมากกว่านี้ ร้านครัวเม็ดทรายเรามาทานกันหลายรอบมากเลยครับร้านนี้อร่อยที่สุดเลยครับ นิวป่ะป้าไปดูป่ะ นัด รอป่าด้วยกี่ขา รอป่าด้วยป่ะ
ก็มาสิ เดินมาดิ
ป่ะ ร้านครัวเม็ดทรายจะอยู่ติดกับชายหาดเลยนะครับแล้วที่นี่ก็จะมีมุมถ่ายรูปหลายมุมมากเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาน้องนิวป่ะ มาขึ้นบ้านไปเร็ว มีบ้านเห็นไหม มีบ้านด้วยมีนกฮูกด้วย นกฮูกไหม
จิ้งจก
มีจิ้งจกด้วยเหรอ ดูที่มีจิ้งจกไหม ดู ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ ขึ้นได้เปล่า มีบ้านไหมเนี่ย
This old man, he played one, he played knick-knack on
หนึ่งสองฮึบ
knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old
นิวเคาะประตูก่อนก๊อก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  มีใครอยู่ไหมเข้าไปก่อนเร็ว
This old man, he played two, he played knick-knack on
สวัสดีค่ะน้องนิวทำอะไรคะ กินอะไรคะกินขนมเหรอ มีขนมขายไหมเนี่ยดูสิ
หนูไม่ขายจ้ะ
หมดแล้วล่ะคะ
ใช่
มีแฮมเบอร์เกอร์ไหม แฮมเบอร์เกอร์ให้ป๋าหน่อย
This old man came rolling home.
เอานี้จะมีขนมให้ลูกค้าด้วย
เอาเป๊ปซี่หนึ่งขวด
On my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ขอบคุณค่ะ เอาพิซซ่าหนึ่งอัน โอเค เอากุ้งหนึ่งตัว เอาปูนึ่งหนึ่งตัว
This old man, he played five, he played knick-knack on my hive with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
โอเค
This old man came rolling home.
น้องนิว
This old man, he played six, he played knick-knack on my sticks with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
เราเดินไปดีกว่า
This old man came rolling home.
น้องนิว มา เดินเข้ามาตรงหญ้าเร็ว
This old man, he played seven, he played knick-knack up in heaven with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
น้องนิว ป่าไปแล้วนะ
This old man came rolling home. This old man, he played eight, he played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home.
นิวเล่นช้างคนเดียวเหรอ
This old man, he played nine, he played knick-knack on my spine with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone.
ป่ะนี่มา นั่งบอกกันดีกว่าปะ
This old man came rolling home. This old man, he played ten, he played knick-knack once again.
อาหารที่สั่งมาแล้ว
Give a dog a bone.
อาหารที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็นห่อหมกทะเล ไข่เจียวหมูสับ ผัดผักแล้วก็ทอดมันต่อด้วยทอดมันกุ้ง ส้มตำแล้วก็จะเป็นข้าวผัดนะครับ
ของร้อนมาระวังด้วย
ต้มยำทะเลน้ำข้นมาแล้วครับ
ส่วนงวดก่อนกินข้าวปลา
ไปปะ
ปลา
ปะไปปะ
กลับไปหิวยิบเป๋งเลย ในตัว
จานนี้จะเป็นผัดชานะครับ
เข้าตายนิว ไหวไหมลูก ไม่เรายังไม่เข้าหรอกลงมา คนละสองทัพพีลายชาม
อร่อย
เต็มเลยแล้วเต็มหน้าคุณเลย
วันนี้ป๋ากับพี่นัทแล้วก็น้องนิวเยียร์ต้องบ๊ายบายเพื่อนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย